ยสงกรานต์ ตั้งชื่อแล้วสงกรานต์นะจ๊ะสงกรานต์ <coughs> เบิ่งน้องงัวเด้อพี่น้อง เบ่งออกเบ่งออกเด้อปืดปืดปืดกำลังเบ่งเอาเบ่ง เบ่งออกเด้อออกมาเบ่งเอาลูก ก็ทรมานแล้วเนาะ
ออก ออกตีห้าแข็งแรงกินนมได้แล้ว
อืม อืม อัดเฟียงเต็มอยู่
สองร้อยห้าสิบก้อนนั่น
อืม
ไอ้อีบุตร บุตร อย่ามาสิงของเขาบุตร คือ ได้มาหน่อยตัวเล็กแล้วตัวนึงแล้วโมนั่นเป็นสาวแล้วสองสาวน่ะ
อืม
อีแอนอรดีกับอีเมษา
อืม
อันนี้บอกสงกรานต์
อืม
อีเมษานั่นออกแต่เดือนเมษาคือกันเด้
อืม